สบายดีสบายดี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีตอนเช้าๆของเช้าวัน อ่าพฤหัสเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้สิพา พี เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งหมอกออกเต็มแล้วทุกคน โอ้ เนาะ หน้าน้องหนิงบ่ทันได้ล้างเด้อทุกคนเด้อทาแต่ลิปลิปใส่เนาะเดี๋ยวตอนนี้สิพา พี เอฟ ซี ไปอัน ปล่อยงัวก่อนเนาะจังสิพาพา พี เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งตามทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่มอๆนี่เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ เฮ็ดเวียกเรือนแล้วแล้วแล้วก็แต่ละเช้าก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแต่นึ่งข้าวล้างถ้วย กวาดเรือน เกลือไก่ แล้วก็ แต่งกินซอกแนวมาแต่งกินเนาะ เดี๋ยวตอนนี้สิพา พี เอฟ ซี ไปปล่อยงัวแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ เดี๋ยวอัดตู้ไว้ใกล้สิเข้าเรือน นี่ไป เดี๋ยวสิปิ้นของให้เบิ่งเด้อ นี่ บรรยากาศตอนเช้า ที่แท้มันอยู่แถวนี้มันอยากเหยเลยล่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวสิพาไปปล่อยงัว นี่ อันนี้ออกมาจากเรือนน้องหนิงก็ไปทางนั้น สามแยกไปซื้อหุ้นก็แม่นไป อ่า ไปทางวัดเนาะ โค้งมานี่ก็แม่นออกไป นอกบ้าน นี่ ประมาณนี้ บรรยากาศบ้านน้องหนิงคือเงียบแฮง มาเอางัวก่อน งัวนี่แม่นล่ามอยู่อัน อยู่เรือนเก่าของ ลูกของแม่นาง นี่ นี่ ตัวนี้แหละที่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้เมื่อวานนี้เนาะ แต่ว่าคลิปนั้นน้องหนิงบ่ได้เอาลงซ้ำเนาะทุกคน นี่ ตัวมัน ห้องสิบสี่ล้านกีบก็ประมาณ สองหมื่นกว่า กายสองหมื่นสามทวนสองหมื่นกว่าบาท บรรยากาศหลังบ้าน รกแด่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ อันนี้หมากหยอ อยู่ทางฝั่งไทยแม่นบ่ อันนั้นแม่นหมากกล้วยน้ำ เนาะ เดี๋ยวขอปลดงัวก่อนเบิ่งแหม เดี๋ยวปล่อยเสือกงัวก่อนเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ปล่อยแล้วแล้วเราก็สิเอามันมื้อฮะ เอามัดอยู่เรือนเอาไปไว้ครัวเรือน แต่ละเช้าก็สิประมาณนี้แหละเนาะทุกคน อะไรมาเรือนของน้องลุน นี่จ้าเอามาแล้วมันก็สิไปพุ่นแล้วทุกคน เดี๋ยวสิไปเอาหญ้ามาให้มันกิน กล้องสั้นบ่อันนี้เป็นหงสี อันนี้มันเหล้าเข้า มีดบาดมือ อึ๊บ หนักอยู่เด้ ถอกให้แล้วแล้วเด้อทุกคนเนาะ นี่ ถอกให้แล้วมันก็จะกินนะหญ้าหน้าบ้านก็รกรกทุกคน มันเป็นโตใหญ่ๆหั้นละงัวบ่กัดเนาะ มีแต่สิอันเอาจักรมาตัดเอาแหละเนาะ อ้าเบิ่งหมอกมาเป็นไงบัดนี้สิพาพี่ เอฟ ซี ไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนาตัวนั้นเนาะ แต่ว่าบ่แม่นนาเราดอกเนาะ มันถ้าสิไปนาเรามันก็สิไกลโพด พาไปเบิ่งบรรยากาศ หมอกก็เริ่มออกแล้ว อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะทุกคน เรือนพี่พร อ้ามักสีดาบางนั้นสูงสูงแซ่บได้สีดาพวกนี้ ไปนี่ก็แม่นเรือนน้องไอดีไอด้านี่ไปทางนี้นะ อยู่นี้อยู่พี่ก็มีแต่ภูแต่ผาเนาะทุกคนเนาะ ผู้สาวบ้านนอก ผู้สาวบ้านใน <laughs> นะ เบิ่งบรรยากาศ นี่ เข้าไร่เข้านา โอ้นาเพิ่นหาแต่โค้งเนาะ หาแต่โค้ง อึบ บ่ได้มาด้นล่ะมาทางพี่แต่กี้มานากะ มักย่างกะพาทางนี้ไปแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดรั้วลัดเราบ่ได้ไปแล้วเนาะ นี่ ขออนุญาตล้างเท้าก่อนนะคะ นั้น ประมาณนี้ได้อทุกคนเด้อ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบ้าง เป็นจั่งใดบ้าง เป็นยังไงบ้าง นี่บรรยากาศ ประมาณนี้ แม่นางก็เข้าไปสวน นี่ก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือนเนาะ แล้วก็ย่างมาถ่ายคลิป นี่ เบิ่งหน่อแย้ทุกคน นี่ หน่อนี้ใบยาวๆค่ะอยู่ทางบ้าน พี เอฟ ซี กินบ่ หรือว่ามีบ่ เนาะ มันจะเป็นหน่อขมๆ ขมๆ เนาะ ไปเมือย่างมาแล้วก็ย่างมา มันจะมีมากเลยนะทุกคนมากแย่เพิ่นฮ้องเนาะตอนนั้นน้องนิงก็เคยกินตอนยังน้อยนะ มันสิเป็นแบบ ฟาดๆเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อน้องหนิงสิปิ้นกล้องถ่ายให้ พี เอฟ ซี เบิ่งว่ามันเป็นแนวใดมากใหญ่มามันก็ใหญ่ประมาณ อืมโป้มือหนึ่งนี่แหละเนาะ เดี๋ยวสิปิ้นให้เบิ่ง นี่ นี่ หมากมันจะเป็นแนวนั้นเลยทุกคน ถ้าหมากใหญ่มามันก็ <coughs> สิเป็นลายคือลาย กับแกนี่แหละเนาะ นี่ มาต้นมันก็สิประมาณนี้ นี่ อันนี้มันยังบ่ทันได้แก่ ตัวแก่แท้ๆมันจะเป็นมาก แนวนั้นเลยเนาะ โอเค คลิปนี้หนึ่งจะได้ฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนิงเด้อ นี่เนาะ ไปกับบรรยากาศภูผาป่าดงหรือว่าป่าป่าดงตึบหนาก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย